ปกป้องจะบอกว่าบิงซูคือซูชิซูชิซูชิ
ไม่ใช่นะบิงซูมันคือขนมหวานแต่ซูชิอ่ะมันคือของที่แบบว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นมันคนละอย่างกันครับ
เอารสเปรี้ยวเพราะว่าปกป้องชอบเปรี้ยว
อ๋อสั่งน้ำนะครับ
น้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยว
สงสัยไม่อยากกินสปาเกตตี้อยากกินสปาเกต
เกตโตเกตโตเกตโต
<laughs> กินไหมล่ะ
เหมือนไส้กรอกแล้วก็เป็นเส้นๆสี
มันเหมือนมาม่ามาม่ามาม่าไหม <laughs> สปาเกต
เกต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 
แต่ตอนนี้ยังไม่ get เพราะว่าตอนนี้ทานอ่อนค่ะต้องทานก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะต้องรีบสั่งอาหารแล้วเดี๋ยวเราก็ทานกันก่อนนะคะปกป้องทานสปาเกตตี้ใช่ไหมคะวันนี้
เกตตุยตุยตุย
โอ้สปาเกตตี้วันนี้เราสั่งสปาเกตตี้ให้ปกป้องนะครับอ๋อ
จะได้ลองชิมแบบนี้
อันนี้คือยังไม่มาแสดงว่าหิวจัดแล้วค่ะอันนี้คือยังไม่มา เห็นปกป้องกินแล้วก็อร่อยแล้วครับ เมนูต่อไปคืออะไรครับ
บีบาบู
อันนี้คือท่าอะไรครับ
ค่าของร้านผมของพี่บาบู โซกิโตโรเมบูโซบีบาบูโซกิโตโรเมบูโซบีบาบู
โอ้ เขามีตรงกลางนะครับตรงกลางอ่านว่าอะไร
I love you I love you I love you
<laughs> Thank you อ่านว่า I love you อร่อยมาก
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ บิงซูเดเซิร์ตคาเฟ่
บิงซู
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
กินกินกินแต่ปกป้องจะบอกว่าบิงซูคือซูชิซูชิซูชิ
ไม่ใช่นะบิงซูมันคือขนมหวานแต่ซูชิอ่ะมันคือของที่แบบว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นมันคนละอย่างกันครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะเมนูตอนนี้เรามากินอะไรครับเขามีทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานด้วย
เอารสเปรี้ยวเพราะว่าปกป้องชอบเปรี้ยว
อ๋อสั่งน้ำนะคะ
น้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยว
สงสัยไม่อยากกินสปาเกตตี้อยากกินสปาเกต
เกตโตเกตโตเกตโต
<laughs> กินไหมล่ะ
ไม่
ไม่
สปาเกตโต้ไม่มีจริง
สปาเกตโต้ไม่มีมันเป็นลักษณะยังไงสปาเกตโต้
สปาเกตโต้ก็เป็นเส้นๆเหมือนไส้กรอกแล้วก็เป็นเส้นๆสี
มันเหมือนมาม่ามาม่ามาม่าไหม
ไม่
นี่
สั้นๆมันต้องเป็นสีขาว
โอเค โอ้โห มีของทานเล่นนะคะ มีสเต็ก มีสปาเกตตี้ แล้วก็กับข้าวก็มีนะคะ มีเยอะมากๆ และนอกจากนี้หน้าบิงซูก็มีด้วย
รถ
ว้าว นี่ ตอนนี้เราก็เข้ามากันแล้วนะคะกันก่อน
ของป๊าป๊า
ของป๊าป๊าคิดออกแล้ว เพราะว่าเจอหน้าที่เป็นของตัวเองก็คือสปาเกต
เกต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 
แต่ตอนนี้ยังไม่ get เพราะว่าตอนนี้ทานอ่อนค่ะ ต้องทานก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบสั่งอาหารแล้วเดี๋ยวเราก็ทานกันก่อนนะคะปกป้องทานสปาเกตตี้ใช่ไหมคะวันนี้
เกตตุยตุยตุย
โอ้สปาเกตตี้วันนี้เราสั่งสปาเกตตี้ให้ปกป้องนะคะว้าวนี่เปิดหน้าต่อไปแล้ว และอันนี้คือหน้าของใครครับ
ของป้าปื้มครับ
แต่วันนี้น้องปลาบปลื้มไม่มานะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าของแม่ยกคนเดียวกินคนเดียวเอ้ยไม่ใช่
ของปกป้อง
อ๋อก็เห็นแบบ
นะครับบิ๊กโซตรงนั้นเขามีลูกค้าผมก็จะกินสองอันน้ำผลไม้
อ๋อ นี่บรรย
กับบิงซู ผลไม้
ากาศรอบๆร้านเขาก็จะมีเมนูด้านข้างด้วยนะคะ เป็นโอ้โห บิงซูติดให้แบบว่าดูน่าทานนะคะ ดูรอบๆร้านนะคะ ดูนี่และด้านในนะคะ นอกจากเมนูบิงซูแล้วเขายังมี
อ๋อปกป้องหมายถึงว่าปกป้องจะเอารสบิงซู
บิงซูรสอะไรดีครับที่ปกป้องจะกินนะ
เอารสส้มครับบิงซูรสส้มครับ
อุ้ยไม่เอารสส้มหรอกเอามะม่วงดีกว่า
แพงเหรอครับ
ไม่ใช่แพงเพราะว่าอยากกินมะม่วงชอบมะม่วง
ดีจะได้กินผลไม้หนึ่งคำจะได้ลองชิมแบบนี้
อ๋อ อันนี้คือยังไม่มาแสดงว่าหิวจัดแล้วค่ะอันนี้คือยังไม่มาเค้กก็มีไอศครีมก็มีแล้วก็โอ้โหมีเป็นแบบท็อปปิ้งให้เลือกด้วยนะคะให้ทายไอศครีมกับบิงซูเหมือนกันไหม
ไอวัด
ตอบไม่ถูกเลยไอศครีมกับบิงซูเหมือนกันไหมอ่ะถ้าตอบคำถามนี้ได้ตักถ้าตอบได้คราวนี้มื้อนี้ไม่ยกเลี้ยงสงสัยจะได้ป้องจะได้เลี้ยงแล้วล่ะ ค่ะไอศครีมก็มี
อ๋อรู้แล้วไม่เหมือน
ไม่เหมือนเพราะอะไรครับแน่ได้คำตอบแล้ว
เพราะว่าจริงๆอ่ะมันจะเป็นแท่งๆแต่ลักษณะถ้าไม่ใส่แท่งมันจะเป็นกลมๆแต่ว่าไอศครีมมันมีหลายรส
แต่ว่า ครับ
คือเราสามารถเอามาใส่กับบิงซูหัวมัน
อ๋อหมายถึงว่ามันเอามาผสมกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็เป็นความคิดของน้องปกป้องนะครับ
ถูกไหม
มันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดแต่มันก็คล้ายๆกันเพราะว่ามันเย็นเหมือนกันป๊าขออนุญาตสั่งนะคะเป็น banana strawberry coffee นะคะ เฮ้ยแต่เขามีอันนี้ด้วยนะแต่เราน่าจะกินกันไม่หมดเนาะเป็น side เซตแบบนี้นะคะหมดไหมหน้าท็อปปิ้งจะเยอะหน่อย
หนึ่งสอง
ว้าวนี่ของใครก็มาแล้วครับ
ปกป้องครับ
เฮ้ยน่าทานมากๆเลยเดี๋ยวดูสิ น่าทานไหมครับ
คือผักแทงกราวแก่
กินเป็นไหมครับ <laughs> ว้าวสปาเกตตี้ของปกป้องมาแล้วมีอะไรบ้างครับสปาเกตตี้
เปล่าก่อนนะจะร้อนนะ อร่อยไหม
โอ้โหสปาเกตตี้มาแล้วอ่ะของคุณแม่ก็มาแล้วนี่ต้มยำน้ำข้นนะครับรวมมิตรว้าวสีน่าทานมากๆเลยนะคะ ต้องกินแบบน้ำข้นนะมันจะได้เข้มข้นเข้มข้นอร่อยอร่อย อร่อยแบบถูกปากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปกป้องจะทานหมดไหมถ้าปกป้องทานหมดนี่นะครับจะได้กินบิงซู เดี๋ยวดูว่าเขาทานหมดไหมนะครับ
อร่อย
อร่อยมากดู เด็กๆจะชอบทานเส้นมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะปกป้องกินอะไรก็ได้ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวขนมจีนสปาเกตตี้ทานหมดเลยค่ะ เป็นเด็กกินเส้นนะคะ ทานดูหน้าเลยอร่อยมาก สงสัยจะอร่อยถูกปากเลยล่ะค่ะ เห็นปกป้องกินแล้วก็อร่อยแล้วครับ <laughs> มีการบอกให้กินสิเดี๋ยวบิงซูมาเดี๋ยวบิงซูไม่มาใช่ไหมถ้าเรากินไม่หมด น่าทานมากๆเลยนะคะอันนี้ป๊าป๊าเป็นคนสั่ง เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวไปกินก่อนนะคะนี่เดี๋ยวเราลองชิมนะครับต้มยำกันก่อนนะคะ
อันนี้ผมไม่ได้ลองชิมผมกินเลย
เดี๋ยวให้ดูนะคะ ต้มยำรวมมิตร ดูรสชาติก่อนนะคะตักปลาหมึกก่อนเลยอะชอบกินปลาหมึก เปรี้ยวปากอยากทานเลยค่ะ ต้มยำน้ำข้นอร่อยค่ะ อันนี้หมอปลาสั่งอะไรนะครับ หมูสับ
ผัดพริกเผา
ผัดพริกเผาหมูสับ รสชาตินี้ป๊าป๊าชอบ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราต้องขอตัวไปทานก่อนนะคะ
นี่นะคะตักกินหมดแล้วนะคะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าปกป้องจะกินหมดด้วยนะคะนี่ ให้ดูเลย หมดทุกอย่างเกลี้ยงทุกอย่าง นี่แสดงว่าอร่อยมากๆเลยนะคะตอนเมนูต่อไปคืออะไรครับ
บีบาบู
อันนี้คือท่าอะไรครับ
ท่าของร้านผมครับบีบาบู โซกิโตโรเมโซบีบาบูโซกิโตโรเมโซบีบาบู
นี่มาแล้วครับว้าว น่าทานมากๆเลยนะคะ โอ้เขามีตรงกลางนะครับ ตรงกลางอ่านว่าอะไร
I love you I love you I love you
<laughs> Thank you อ่านว่า I love you เดี๋ยวให้ปกป้องมาลองชิมกันก่อนนะคะ
โอ้ไอ้หนัก
มาบิงซูมะม่วงนะคะข้างบนเขาก็จะเป็นไอศครีมรสวานิลา เราสามารถเติมนมข้นลงไปได้ เขาก็ให้นมข้นมาด้วย คืออันนี้ตั้งใจจะกินนมข้นนะครับ กินนมข้นกินที่บ้านก็ได้ค่ะ
รสชาติเป็นไงครับ
มะม่วงพร้อมกับบิงซูนะครับ อร่อยมาก รสชาติเขาจะเป็นแบบ มะม่วงหวาน เป็นยังไงครับ อันนี้คือกินไม่พูดเลย ไม่พูดไม่จานะคะ ให้ดูตัวเนื้อบิงซูกันก่อนนะคะ นี่ เนื้อบิงซูเนียนละเอียดรอบๆเขาก็ตกแต่งด้วยมะม่วงนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสมะม่วง น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตบราวนี่ โอ้ น่าทานมากเลยนะคะ เลือกทานไม่ถูกเลยค่ะ ตอนนี้มีทั้งบิงซู มีทั้งเค้กบราวนี่ช็อกโกแลต โอ้โห อร่อยมาก อะไรเราบอกให้รีวิวก่อน เป็นไงครับ รสชาติบิงซู กินตรงส่วนนมแล้วรู้สึกยังไงครับ
อ้าว ทุกคนเดี๋ยวบอกว่าจะเทน้ำข้นให้หมดเลยนะครับ 1 2 3 ไป
อันนี้คือเทหรือเล่นครับ
เทครับ
และสำหรับคลิปนี้ปกป้องต้องขอตัวลาไปก่อน ลาไปด้วยบิงซูวันนี้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดถูกใจกดติดตามปกป้องด้วยนะคะ
แล้ว
ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย